สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมายืดท่าฉีกขากัน อันนี้เป็นท่าที่เพชรชอบมากๆเลยนะคะ เวลาปวดเข่าหรือปวดขาปวดน่องปวดหลัง ก็ยืดยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสุภาษิตที่ว่านะคะ เรากลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถ้าเราทำสิ่งใดแล้วเราผิดพลาดนะ ถ้าเราล้มลงไปอ่ะ เราก็กลัวคนดูถูก เหยียดหยาม แต่ไม่มีใครที่จะดูถูกเหยียดหยามเรานอกจากตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการฝึกโยคะก็เช่นกัน อย่ากลัวว่าจะล้มนะคะ จะเจ็บ พยายามนะคะ ความพยายามเท่านั้นที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ